อย่างนี้ไป
ตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อทะเลแคริบเบียน ผม กับลูกเรือผมกำลังเอ่อเจอ โจร นะมันกำลังไล่ผม อันนี้คือการอัดเหตุการณ์ ไว้เผื่อมี ข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องอะไรบางอย่าง ยังได้ถังระเบิด
นายขโมยมีถังระเบิดป่ะนาย
เอาไปหมดแล้วเอาไปขายหมดแล้ว
ไม่มี
มีวิธีหนึ่งไว้เราจะหนีเข้าหมอกเว้ยแล้วก็จอดแช่อย่างนั้น
เร็วเร็วกว่า ต้องพิมพ์คุยกับมันดิ Why you
ไม่ไม่มันมันเปิด
Why you bully me
มันเปิดเราแล้ว
Why you bully me I'm A F K boy
มันเปิดเรา มันไม่มีวันที่มันจะตอบกลับเว้ย ศัตรูมันเปิดแล้วมันเปิดฉากแล้วมันจะเจรจาอะไรกับเราไม่ได้แล้วมันจะไม่ตอบเหตุผลเรา
แบบว่า
มามึงตามกูทันก็มามา
ส่งส่งแบบว่าคนนึงมีระเบิดไฟสักประมาณห้าลูก ส่งไปกลางเรือแล้วบึ้มแม่ง
เมื่อกี้มันโดนทั้งระเบิดไฟโดนทั้งกระสุนพิเศษไปไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
ต้องเอากระสุนพิเศษไปเรือลงเลย ทำให้มันหยุดเคลื่อนที่มาแล้วค่อยลุมยิง คือกระสุนนี้ทำให้น้ำเข้า
กระสุนเสกน้ำ
เออกระสุนเสกน้ำเข้าเรือ
กระสุนเสกกล่องโพไซดอนหนึ่งล้านกล่อง
เอาละเอ้ยนายดู map ดิตอนนี้ map เราเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังตรงออกไปทะเลแดง
โอเคแล้วเราเข้าหมอกซะ
เราค่อยพอใกล้ออกไปทะเลแดงแล้วค่อยเลี้ยวขวา เราจะขึ้นเหนือเราไปหาของอ่ะ
ขอต้นหนหนึ่งคนขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
ถามให้ดูมันนะ
เออ
ตรงไปเลย
เฮ้ยหิน
ฮะ
<laughs> หิน เอาละหลบหลบหลังหินไหม
ต้องหินเหรอ
เรามองเรามองไม่เห็นมันแล้ว
มันก็มองไม่เห็นเราอะ
ตรงไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าเราเราจะได้ไปหนีไปไกลๆๆเพราะไม้ตอนนี้น่าจะหมดละ
เออ
จอดเฉยๆมันก็มีโอกาสจะเจอเราเหมือนกัน ขวาขวาหน่อยขวาขวา แต่ไม่ต้องขวามาก ตรงไปเรื่อยๆมันอาจจะเห็นเราในแมปอยู่เว้ย
อืมเฮ้ยมันก็ใช้ธงมินิซีรีส์นะทำไม ทำไมเราไม่เห็นมันวะ
ไม่รู้เลย เราจะหนีขึ้นเหนือไปเว้ย แล้วก็อ้อมไปลงริปเปอร์ ขวาเลยขวาเลย บอกงี้ต้องมีคนคอยดูข้างหน้าวะ นี่มันขึ้นมาดูข้างหน้าดิ น่าแต่งตัวแล้ว
กูเอาน้ำลงถังกูไม่แต่งตัว
ขึ้นไปตรงไปเลย
ให้กูดูอะไร
ดูทางข้างหน้าเผื่อมันมีหิน หมอกมันลงเรามองไม่ค่อยเห็น ไม้เหลือเท่าไหร่เนี่ย ไม้เหลือเก้า
โอ้โห
ที่ตัวกูมีอีกสี่
นี่ก็ก็มีอะไรเนี่ยมีอีกสอง
กูมีอีกหนึ่ง ก็เหลือไม่ถึงยี่สิบด้วยซ้ำ ไม่ไหวหรอก ตอนเมื่อกี้ก็ตอนแรกมีประมาณสามสิบเลยนะเว้ย ตอนแรกมีประมาณสามสิบสี่สิบ
ข้างหน้า หน้า ข้างข้างหน้าด้านขวามีเมฆเรือมีเมฆเรือ
ช่างมันเลย
What
ฮะ
อะไร
อยู่ดีกูเด้งลงน้ำ
มึงก็มึงอยู่ริมแล้วเนี่ย นายฝากบังคับเรือเลย
ฮะ
ฝากบังคับเรือเลยจะไปสังเกตการณ์ข้างบน
เราไม่ตามมันแล้วมั้ง ยิ่งใบเรือมันนานอีกมันบังคับใบเรือไม่ให้อีก ไม่เอาใบเรือตรงอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้มันเพิ่งบังคับบังคับใบเรือเป็นตอนแรก
นะ ก่อนนี้ก็เห็นใบเรือมาตรงอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้ไปเหยียบสายหูฟัง
เมื่อเราออกจากหมอกแล้ว
เฮ้ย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 
เราอยู่ตรงเรือสามคน แค่เรือลำสาม
เออ
ไอเรือลำนั้นหายไปไหนแล้วไม่รู้น่ายังอยู่ในหมอกมั้ง
มันอาจจะหาเราอยู่ ไอ้เคียมึงอย่ามึงอย่ามาเปิดโจทย์อีกด้วยเว้ยกูเบื่อแล้ว เอ้ยแต่มันดิ่งมาหาเราเลยว่ะ เรือเราช้า ไอเรือนู่นมาอีกแล้ว
เขา
มันมาอีกแล้ว หันไปเรือด่วนไอ้เหี้ย
มันมันไปคนละทางนี่ แต่คราวนี้เรือใหญ่มาแทนเว้ย
มึงจะยิงอะไรอีกอะไรอิว ปืนมึงลั่นไหววะมึงเป็นไรวะปืนมึงลั่นเนี่ย
คราวนี้เรือใหญ่มาแทนไอ้เหี้ยเรือใหญ่สู้ยากกว่าเดิมอีก
โอ้ชิต ดีมบอกได้ว่าเราไม่ต้องการสู้
We don't wanna fight
ตอนเนี้ยไม่ต้องการสู้ใช่ไหมกูต้องการหลบก่อนแล้วกูต้องการหนีก่อนแล้วอ่ะกูเลี้ยวแล้ว เฮ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยจะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ตอบกูได้ยิง
เฮ้ยอ๋อ เชี่ย แม่งขยับมา แม่งมาทางเราไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยเรามีโจทย์อีกแล้ว
มีเสือปะจระเข้เว้ย
เรามาจากด้านขวาแล้วนะ
เออจะไปใช่ก็ช่าง
เอิมคุมเรือให้มัน ตรงๆแล้วก็ ใบเรือเราได้ปะ
ใบเรือตอนนี้ถ้าเราเลี้ยวนิดหน่อยเราได้เลย
งั้นก็เลี้ยวซ้ายหน่อยก็ได้ เออเรามีโอกาสชนเกาะ ข้างหน้า
มันหักมาหาเราโอ้ยอะไรวะเนี่ย ส่วนไอ้เรือเล็กแม่งหนี
เรือเล็กมันเลิกตามเลยมันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน
แต่เรือใหญ่มาแทน เออ ฝากคุมเรืออีกที เอาไปไหนกันเลย ทิศทางของเรือใหญ่เป็นไงบ้าง ครับ
มัน
มันจะวิ่งประกบเรา
หักใบเรือเหมือนกันแล้วมันอยู่ทางซ้าย
เรือใหญ่ไม่สู้ยากกว่าเรือเล็กอีกไอ้สัส
เรือเล็กมันลำเล็กแต่เรือใหญ่มือมันเยอะ
เออ
มันรู้สึกมันเริ่มเข้าใกล้เราเรื่อยๆเพราะว่ามันเร็ว
เราก็เลี้ยวขวา ไอ้เหี้ยการเจรจาไม่ใช่ทางออกไอ้สัส
เนี่ยอยู่ดีมันก็เลี้ยวซ้ายไป มันก็คนละทางกับเราแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันจะเลี้ยวกลับมาไหม เรือทำไมมันคลื่นมันสูงมาก
ดูความน่าจะเป็นที่ว่ามันจะไปทางไหน
มันเลี้ยวมาหาทางเราแล้ว
โอเครู้แล้วมัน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 ไล่เราแล้วไอ้เหี้ย map เราไม่มีเหี้ยอะไรเลย ดู map แล้วนึง อย่าให้กูหนีเข้าหมอกอีกนะ
ให้ติดธง friendly นะ
เฟรนลี่ก็คือการชวนเข้าตี
เราอยู่ขอบแมปแล้วเนี่ย
โอ้โหมันตามมาแล้ว
ถ้าออก map คือเราไปทะเลแดงนะแล้วเราจะไม่มีไม้พอทะเลแดงนะ
ตรงไหนแล้ว
โอเคตอนนี้เรา
เราไถเราไถขอบอยู่
เราเราถ่ายคออยู่
เออยาวแน่วันนี้ ที่ไงการที่กูโดดแล้วกูไปหาเรือนะ แม่งเรือแม่งเร็วกว่าเรา เวียน มันไม่สนเลย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมันเริ่มเข้าใกล้เราเรื่อยๆมันเริ่มไกลแล้วไม่นะ เปิดฉากแน่มันเริ่มใกล้กันมาเรื่อย
ที่เขียนผิดเนอะ
ก็ถูกอะ
ถูกอ่ะ
ๆไอ้เหี้ยแม่งเหมือน ไอ้เหี้ยตอนนี้เหมือนกูเหมือนกูเป็นเหมือนกูเป็นเนี่ย เหมือนกูเป็นพวกเอ่อ พวกทหารเรือรัสเซียแล้วเจอเรืออเมริกาจะพุ่งชน
เกาะลิฟ เกาะริปเปอร์ยันขวา ซึ่ง
ไอ้เหี้ยมันก็ตามเรามาเรื่อยๆเลยเนี่ย
เราต้องลงเรือ ตัวมันไม่ใช่คน คนที่รู้ภาษาอังกฤษนั่นเลย
เออ
มันโง่อังกฤษนั่นเลย
เออน่าใช่
แล้วมันต้องเป็นคน จีน
เออไอ้เหี้ย
หรือไม่ก็คน ไทย
ไม่เป็นไรเว้ยกูแต่งเป็นคนจีนเว้ยมันไม่ยิงหรอก
ไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ยิงหรอกไอ้เหี้ยดูมันตามเราดิ
มันจะเป็นคนจีนหรือคนไทยก็ได้
เดี๋ยว มึงอยากเห็นแต่คนมึงอยากเห็นคนจีนระเบิดป่ะ
คนเกาหลีหรือคนญี่ปุ่นเลย
แบบว่าคนจีนสะพายถังระเบิดไว้ข้างหลังไงไอ้เหี้ยไปข้างหน้าเรือมาแล้วก็จุดอ่ะ
เออ ขี้กูโดดไปหาเรือแม่งจบ
รู้สึกเราเริ่มห่างมันนิดหน่อย เราก็เหมือนใกล้ขึ้นมานิดมันก็เริ่มใกล้ขึ้นมานิดหน่อย
มันเริ่มไกลขึ้นแล้วไอ้สัตว์กระซูแม่งคือลัมเบลเลอร์เลยตอนนี้ พอมาดูปุ๊บเรือมันมีแค่คนเดียว ไอ้เหี้ยมันเป็นเรือเวลแบบไม่ติดอะไรเลยเนี่ย
มีคนอยู่หน้าเรือหนึ่งคน มันเอาของตามทางเลย
แต่เออเห็นละ อ๋อ เหี้ยตัว supply เฮ้ยชน
กลับมาที่เกาะ
ก็
ชนไอ้เหี้ย
เดียว ซ้าย ซ้ายด่วน
ตายแล้ว ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้อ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 ง
อืมเอาจริง quest นั้นเราก็ต้องเกาะเกาะนี้ป่ะ
อุ้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ย
นี่ต้อง ขวาครับ
มีภาษาจีนแม่งเลยไหม
ชี้ช่อง
ยิงย่อง
ชน มันก็ยังขัดมันก็ยังขนานกับเราอยู่เลย
กินไปเฮ้วัยรุ่น เฮ้วัยรุ่นทำอะไร
เออลมเป็นใจให้เราแล้ววะไอ้เหี้ยกูอยากรู้ว่าจะหนีได้กี่ชั่วโมงวะ
อย่าที่อ่านดูถูกเรือค้าจีน
ไอ้เหี้ยมันก็ยังเลี้ยวกลับมาเหมือนเดิม มึงจะเอาให้กูให้ลงให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ว่าแม่งเซิร์ฟแม่งไอเรือลำเล็กแม่งบอกว่า help me ไอเรือเหี้ยนั้นแม่งทำร้ายกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอารมณ์ตอนนี้เหมือนคุย cruiser ปะทะกับ battleship อะ
เออไอ้เหี้ย กูอยากให้มีโซน
กลัวถ้า
กูอยากให้มีโซนทุ่นระเบิดอ่ะดิว
<laughs>
กูว่าเป็นโซนแบบขีดแดงเลยก็แบบว่าเข้าไปปุ๊บเป็นจะทุ่นระเบิดอะไรเหี้ยเราเป็นช่องไฟไว้แบบว่าห่างห่างนิดประมาณห่างแบบว่าให้พอแบบเรือสองกับเรือหนึ่งเข้าไปได้
ไอ้เหี้ยเรือใหญ่เข้าไปแม่งตุ้ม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 ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย อยากให้เป็นอย่างนั้นมากเลย
กลัวตอนนี้กลัวตอนนี้เหมือนเหมือน เหมือนเอา เหมือนเอาไอเอาเอ็มเอาเอ็มยี่สิบสี่กำลังกำลังไม่ดิเอาพูม่ากำลังหนีเอบามอ่ะ
เฮ้ย ที่ยังไงโอกาสที่กูไปประจำการป้อม
เฮีย
นี่มัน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 ชะลอความเร็วเลย
ป้อมป้อมหนึ่งคนแล้วก็ยิงแม่งอะนะ
โอเคพวกมึงนั่นแหละ
มันชะลอความเร็วเลย
มันขี้เกียจตามแล้วมั้ง แล่นไปเลยไม่รุ่นแล่นไปเลย
มาลำไปที่เกาะ
ให้มันกำลังไปหัวกะโหลกเลย
ฮะ
นิดนึงนะ
มาหากูใช่ไหม
เออ
มันจะแค่ไหนกันเชียววะไอ้เหี้ย เวียนรู้มันจะทำอะไรกู
ก็ถามเลยเฮ้
ต้องการอะไร
มีทาง ไป
เอาเงินกับยามา
มาวะ
What you want
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ลดความเร็วมันเร่งความเร็วไอ้เหี้ย
มันไม่ได้จอดเกาะว่ะมันมามันจะมาไล่เราแล้วเหรอ เข้าป้อมเลยไหมเนี่ย
<laughs> ยิงก่อนนัดนี่กูหนี เฮ้ยมันลงไหวเหี้ย มันเอ้ยมัน
ขึ้นขึ้น
ลงมาฆ่ามึงอะ
ขึ้นนางเงือกเอ้ยนางเงือกนางเงือก
ฆ่ากูแล้วแล้วจะทำไมวะ แล้วฆ่ากูแล้วจะทำไมวะ กูเอาถังระเบิดไปดักหน้ามันแม่งเลยเออไปแอบตรงกำแพง
นี่เราจะชนเกาะ
เออนาย
เราจะชนเกาะ ขวา ขวาจะชนเพราะมันต้องซ้าย
มึงพูดขวามันก็เกิด
<laughs> มึงโดนแถบกูไปเด็กควาย
อะไรเรือมันชนระเบิดหรืออะไร
เปล่ามันมันจะขึ้นมาเกาะใช่ไหมแล้วกูก็เอาถังระเบิดวางไว้เว้ย แล้วมันขึ้นมากูก็เลยเอาปืนยิงปุ่ม <laughs> เจ้ารู้จักเกมสกัมไหม
เราจะเราจะรีบหักขวาหลังจากเกาะนี้ผ่านเกาะนี้ไปเพราะเราจะถึงทะเลแดงข้างบนแล้ว
มันหันซ้ายมันหันมากูมันหันมากู
เราจะจากข้างบนแล้ว
มันเรือมาหากูมันหันเรือมาหากูไอ้เหี้ย
ไอ้เกาะนี้หักขวาฮะ
อืม
มันเรือมาหากูได้กูใช้ป้อมมันเนี่ยให้มีประโยชน์ มาไอ้เหี้ยกูเป็นกัปตันเรือที่สุดยอดมากๆไม่เน้นฝีมือครับเน้นกลยุทธ์
ไม่ในฝีมือเน้นความเหี้ย
มาไอ้สัตว์มากันดีไอ้เหี้ยมากันให้หมดมากูมีป้อมกูมีป้อมสามป้อม
ล้มอ่อนนะนาย
เฮ้ยพวกมึงหนีไปเลยหนีไปไกลๆเลย เดี๋ยวกูล่อให้
อะไรนะ
นายทำนายทำธงนายทำ ไอ้เสาลงเรือตรงหน่อย
ไม่ต้องห่วงกูเว้ย
เอิม
กูล่อให้
ว่าเราจอดตรงนี้ก่อนเถอะเอาของกัน
โอเค
เอ้ยมันเออตอนนี้ในระยะเรามันเห็นเรือเราอยู่นะ เอ้ยมันมาหาไอ้เหี้ยพวกมึงลงทุนเอาเรือมาหากูเลยเหรอ
เห็นอยู่ห่างๆเฮ้ยถังระเบิดฟรีว่ะ
เฮ้ยมันลงทุนมากเลยเว้ยเนี่ย
อ่ะฮะ
มันลงทุนเอามันลงทุนเอาเรือมันเอาลงทุน
มันแค้นไง
มันลงทุนเอา
จะยิงถังระเบิดนะ ทำของเร็วทำของไม่ต้องเอากล้วยหรอกกล้วยมันขยะ
มันลงทุนเอาเรือไอ้เหี้ย มันลงทุนเอาเรือมามาฆ่ากูไอ้เหี้ยมันคิดยังไงวะ
ดีแล้ว
ถือว่าพวกมึงมาติดกับดักกูแล้ว ไอ้พวกหัวศักดิ์ศรีไม่ ใช้แต่วิธีเดียว
ไม่แน่ไม่แน่ มึงก็เอาถังระเบิดอะไปไปบึ้มเรือมาดิ
เนื้อเนื้อซอฟิตมาแล้ว
แค่ไหนกันเชียววะ
จะยิงถังใหญ่ถังระเบิดนะมันจะระเบิด ถ้ามันดอกมั้งถ้าไม่ผิด มาเดี๋ยวกูยิงเองนี่
ไอ้เหี้ยมันมันส่งคนมาเต็มเลยไอ้เหี้ย
เอา quest อะ วางเลยไม่ต้องยิงไปไกล อุ้ยเชี่ยไม่ระเบิดว่ะ
ไอ้เหี้ย
เพื่อนก็หยิบมาเลย
ยกขึ้นมาทำไมเนี่ย
มันก็เอาไปเลยเผื่อจะระเบิดมัน
เฮ้ยไปไปไปหนีรีบหนีรีบหนีพวกมึงอะ มันเอากูอยู่
ไม่เป็นไรเกาะมันมันไม่เห็นเราแล้ว กูหลบหลังเกาะใหญ่เลยเว้ย
เดี๋ยวคงมากัน
มึงเอาไปซ่อนเอาถังระเบิดไปซ่อน เอาขึ้นไปข้างบนถังระเบิด ของเราน้อยมากตอนนี้เพราะเราต้องฟาร์มของก่อน
โอ้ยเฮียแม่งลูกซองแรกกันแต่กูตาย แค่ไหนกันเชียววะรู้จักพ่อค้าน้อยกันไปแล้วไปไปพวกมึงรีบหนีพวกมึงรีบหนี
มันมาแล้วเหรอ
มันมันไอ้เฮียมันยกพลครึ่งบกมาเต็มเลย <laughs> กูตายเลย
มันคงใช้เวลามันคงใช้เวลานานอยู่เพราะมันต้องถ้ายกมาทั้งคนมันต้องเอาสมองขึ้นอีก
มันส่งคนมาสามคนให้คนดูแลคนให้คนดูแลเรือเราอยู่ เออดูแลเรือเรือเราอยู่
เราขึ้นเกาะไปดูหนึ่ง เกาะอันนี้เกาะใหญ่มากมันบังเรือเรามิดเลยด้วยซ้ำเกาะนี้
ไอ้เฮียแม่งกูสู้ไม่ได้วะไอ้สัตว์กูเลือดน้อย ไอ้เฮียมึงพวกมึงติดกับแผนกูแล้ว
เอิ่มเรือมันอยู่ไหนวะ
แผนกู
หาไม่เจอแล้วไปเรือมัน ตอนนี้มันอยู่ไหน
มันอยู่ มันอยู่เกาะกะโหลกอะ
ทำไมกูมองไม่เห็นวะ
กูเห็นกูเห็นแต่ป้อมอ่ะเหี้ย
ไม่รู้เอง มันคิดว่ามันคิดว่าส่งคนมาเยอะกว่านี้แล้วมันเคียพวกมึงลงทุนกันเกินไปมั้ง
มันอาจจะคิดว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่า
เออ
ไปกูอยู่บนเกาะนี้ชิวๆแล้ว
เราต้องระวังเฝ้าระวังกันมากขึ้นแล้วแหละ
ฟาร์มของจากเกาะนี้ก่อนของเราน้อยมากเลยตอนนี้
ว่า ดูยังไงมันก็จะโจมตีเราอะเพราะว่าอะไรเลย ดูสิ กูธงเก็บแหละ เฮียแม่งพอกูอยู่บนไอ้นั่นพอกูอยู่ตรงเกาะกะโหลกปุ๊บมันเอาปืนมันเอาปืนมันเอาดาบมันเอาอะไรเล็งรอตรงเกาะเลยเว้ยรู้เลยว่ามันไม่มีเจตนาดีแน่ๆกูก็เลยเปิดฉากยิงไปประมาณห้าลูกเลยเต็มเต็มเลย
เรือมันหรือ
เรือมันอะ
นั่นเรือมันหรือ
เออ
ไม่มันมันไม่เหมือนเรือมันดู มีเหลี่ยมไร้จุดเกินไป มันไม่เหมือนเสากระโดงเรือสามสา สามอัน
บางครั้งคุณสับสนระหว่างเรือกับป้อมเลยเฮีย
สองสามอัน
เออกูก็สับสน
You say that I'm paranoid, but